โอเคค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูแอนนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในกิจกรรมปั้นดินน้ำมันค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมดินน้ำมันหรือยังเอ่ย เด็กๆเตรียมดินน้ำมันแล้ววางไว้ข้างๆก่อนนะโอเคค่ะน้ำมนต์สุดยอดมากเลยครูแอนเห็นแล้ว ดินน้ำมันกับแผ่นรองนะคะเด็กๆแล้วก็วางไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเตรียมความพร้อมกันก่อน เอามือจับผม เอามือแตะไหล่ เอามือแตะอก เอามือแตะผม เอามือแตะไหล่ เอามือแตะอก เอามือจับผมจับผมจับผมช่างดูหน้าดมหน้าดมจริงๆเอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ช่างดูไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอกแตะอกแตะอกช่างดูตลกตลกจริงๆมือวางไว้ที่ตัก ช่างดูน่ารักน่ารักจริงๆอมมะนาวอุ๊บ อมมะนาวนั่งตัวตรงให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆเดี๋ยว วันนี้กิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะเด็กๆเป็นการวันนี้ครูแอนมี การเพิ่มหัวข้อให้เด็กๆด้วยนะเดี๋ยวครูแอนจะอธิบายให้ฟังนะคะเด็กๆวันนี้หัวข้อ เพิ่มมาก็คือให้เด็กๆคิดเลยฝึกสมองตัวเองคิดคิดคิดว่าในกิจ ในวันเด็กเด็กๆอยากจะทำอะไร แล้วให้เด็กๆลงมือปั้นดินน้ำมันนะคะเด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบวันนี้ครูแอนมีหัวข้อให้เด็กด้วยคือวันเด็กเด็กๆอยากทำกิจกรรมอะไร ให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการกิจกรรมอันนั้นนะคะเด็กๆก่อนจะไปปั้นมาทบทวนเพลงอีกหนึ่งเพลงกันก่อนคือเพลงปั้นดินน้ำมันเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย โอเคเปิดไมค์เลยค่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อน โอเคค่ะยอดเยี่ยมมากเลยเด็กๆเปิดไมค์แล้วก็ร้องพร้อมคุณแอนเลยนะครูแอนจะให้สัญญาณนับ1ถึง3
แล้วค่ะ ห้า
1 2 3
สองสาม
ปั้นดินน้ำมันปั้นให้มันเป็นรูปต่างๆปั้นให้มันเป็นรูปต่างๆเด็กๆต้องตั้งใจทำเด็กๆต้องตั้งใจเลิกกิจกรรมนำเข้าที่ทันทีเลิกกิจกรรมนำเข้าที่ทันที
ประมาณ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆสุดยอดมากเลยคราวนี้ถึงตาเด็กๆแล้วเด็กๆเปิดกล้องให้ครูแอนเห็นทุกคนเลยแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะตามที่ตัวเองคิดไว้นะวันนี้มีหัวข้อด้วย เดี๋ยวมาดูของครูแอนของคุณครูพลอยแล้วก็ของคุณครูอ้อด้วยนะว่าวันนี้ครูแอนครูอ้อครูพลอยจะปั้นเป็นรูปอะไรในหัวข้อ วันเด็กอยากทำกิจกรรมอะไร
เอา นิ่มๆได้ไหมคะ
เด็กๆเปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์ด้วยค่ะเปิดกล้องเฉยๆนะแล้วก็ปิดไมค์เดี๋ยวครูแอนจะดูในหน้าจอเล็กๆของครูแอนในหน้าจอคอมเด็กๆ
ลูกเด็กเหรอได้ไปเลยเดี๋ยวคุณครูแอน
แล้วก็ครูแอนจะทบทวนให้เพลงให้เด็กๆด้วยเพลงเด็กดีเด็กๆจำได้ไหมคาบ
ตั้งใจ เอานมให้แม่ก่อน
ให้มัน
เรียนที่แล้วอะไรนะกิจกรรมเสริมประสบการณ์เพลงเด็กดีที่คุณครูพลอยนะคะเปิดให้เด็กๆฟังเดี๋ยวครูแอนจะทบทวนนะคะเด็ก
ไหน
เดี๋ยวปั้น
ๆปิดไมค์หรือยังเอ
เด็ก่
ย
อาทิตย์ก็ได้นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะปิดไมค์กันทุกคนแล้วนะคะเด็กๆเพลงเด็กดี
นม
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน1นับถือศาสนา2รักษาธรรมเนียมมัน3เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน5ยึดมั่นกตัญญู6เป็นผู้รู้รักการงาน7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานักบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน8รู้จักออมประหยัด9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปคุณคุณโทษ
ได้เลย
สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทยเจริญ ขอบคุณค่ะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะ อาจจะมาเปิดคลิปวิดีโอที่ในห้องเรียนของเราเพื่อจะลองไปทบทวนพร้อมกับคุณครูแอนคุณครูพลอยคุณครูอ้อหรือจะไปเปิดใน YouTube ก็ได้นะครูแอนแอบเห็นเพลงนี้มีใน
ไป
YouTube ด้วยนะคะเด็กๆ
ก็ได้
ใครปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้วสามารถเปิด กดปุ่ม ยกมือนะคะเดี๋ยวคุณครูแอนจะไปปักหมุดให้เด็กๆนะ
มาช่วยนวดมาลงมา
ได้เชิญทำดุลยมอน
โอ้เก่งมากเลยค่ะมากี่ก่อนปั้นดินน้ำมันต้องนวดก่อนใช่ไหมคะให้นิ่มๆก่อนใช่ไหมคะถึงจะปั้นเป็นรูปร่างได้ เป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กเราด้วยนะคะเด็กๆกล้ามเนื้อมือเราจะได้แข็งแรง แสดงว่าเด็กๆความจำดีมากเลยเพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ย รู้จักการนวดปั้นดินน้ำมันด้วย สุดยอดมากเลยค่ะ ใครปั้นเสร็จแล้วสามารถกดปุ่ม ยกมือนะคะเดี๋ยวครูพลอยจะช่วยครูแอนปักหมุดให้เด็กๆนะ ครูแอนก็ปั้นเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูของคุณครูแอน ของครูแอนนะคะในกิจกรรมวันเด็กนะคะครูแอนจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลต้นไม้ เห็นไหมคะต้นไม้ของครูแอนก็เจริญเติบโตมีกลีบดอกมีเกสรนะคะเด็กๆสวยงามมากเลยค่ะ ครูแอนยังรอดูของเด็กๆอยู่นะ
คุณครูครับ
ครับโมตอง
เราจะทำต้นไม้ครับ
โอเคครับโมตองครูแอนรอชมอยู่นะครับปั้นเสร็จแล้วสามารถบอกคุณครูแอนได้อีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยวจะปักหมุดมาหานะครับจะได้โชว์เพื่อนๆด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เด็กๆมาเรียนกันเยอะเลยแสดงว่ากลับมาจากต่างจังหวัดแล้วใช่ไหมเอ่ย เด็กๆเตรียมความพร้อมยอดเยี่ยมมากเลยค่ะอุปกรณ์การเรียนก็พร้อม ตามที่คุณครูอ้อได้ฝากไว้ในกลุ่มมีทั้งดินน้ำมันแผ่นรองยอดเยี่ยมมากเลย โอ้โหเด็กๆตั้งใจปั้นมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยปั้นเองเลย เก่งๆค่ะยอดเยี่ยมกันทุกคนเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเด็กๆเรามาดูของคุณครูอ้อนะว่าใน วันเด็ก คุณครูอ้ออยากจะทำกิจกรรมอะไร
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูแอนคุณครูพลอยแล้วก็เด็กๆนะคะครูอ้ออยากทำอาหารค่ะครูอ้ออยากทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ เด็กๆทานนะคะวันนี้เมนูของครูอ้อก็คือไข่ดาวค่ะ นี่ไข่ดาวของครูอ้อนะคะเห็นไหมคะ
คุณครูครับ
ไข่ดาวใส่ในจานแล้วก็มีจานข้าวด้วยค่ะ
คุณครูครับ
นี่
คุณครูครับ
โอเคขอบคุณค่ะครูแอน
สุดยอดมากเลยค่ะคุณครูอ้อขอบคุณค่ะ
คุณครูครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับโมตอง
มันต้องเสร็จแล้วครับ
โอเคครับโมตองโชว์ผลงานเลยครับขอดูหน่อย โอเค นิ่งๆก่อนนะลูก โอเคค่ะโมตองปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ยวันนี้
ดอกไม้ครับเกสรด้วยครับ
โอเคเกสรสีอะไรลูก
สีแดงครับ
สีแดงตรงไหนคือลำต้นคะ
ได้ครับ
ครับโอเคครับ สวยมากเลยครับมูตองขอบคุณครับมูตองสามารถ
แต่มันต้องมีสีเขียวด้วย
ปั้นเพิ่มได้นะอาจจะมีใบเพิ่มขึ้นมาอาจจะมีลำต้นเพิ่มขึ้นมานะครับมูตอง
นี่ครับ มันต้องมีสีเขียวเกสรด้วยครับ
ครับ ครับโอเคครับปั้นต่อได้เลยครับ
มันต้องปั้นแล้วครับ
ครับสวยงามมากเลยครับขอบคุณครับมูตอง
ขอบคุณครับ
ค่ะครูพลอยครูพลอยแนะนำเลยค่ะว่าวันนี้ครูพลอยปั้นเป็น กิจกรรมอะไรคะเป็นรูปอะไรเอ่ย
โอเคค่ะวันนี้คุณครูพลอยปั้นสิ่งที่อยากได้ค่ะเป็นของขวัญที่อยากได้ในวันเด็กคุณครูพลอยอยากได้ตุ๊กตาค่ะนี่แล้วตุ๊กตาก็มีสร้อยคอแล้วก็มีกระเป๋าวิเศษกระเป๋าหน้าท้องแล้วก็ใส่หมวกสีแดงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณครูพลอยสวยมาก
เลยค่ะ คุณครูพลอยปั้นของขวัญที่อยากได้ในวันเด็กนะคะเด็ก
น้องน้ำมนต์ค่ะ
ๆโอเคค่ะน้ำมนต์น้ำมนต์โชว์ผลงานเลยค่ะ
รถม่วนนะอันนี้รถม่วน เอาตัวผลงานเลย
นี่ค่ะ
โอเคน้ำมนต์ปั้นเป็นรูปอะไรลูกวันนี้
รถค่ะ
รถโอเครถน้ำมนต์มีสีอะไรบ้างเอ่ย
เราให้คุณครูดูอันนี้ออกก่อน
สีแดง
ขยับไหนวางลงตรงนี้ลูกแป๊บนึง โอเคบอกคุณครู
นี่มีสีแดง ข้างบนสีแดงข้างล่างเป็นล้อสีชมพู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 ตรงนี้สีเหลือง ตรงนี้ไฟสีน้ำเงินค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยค่ะน้ำมนต์ขอบคุณค่ะครบองค์ประกอบด้วยแถมมีไฟตาด้วยใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จันเจ้า กินโอ้
ปิดไหมลูกปิดไหม
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะน้องมิ้มรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวกล้องไปหาน้องมิ้มนะคะ โอเคค่ะน้องมิ้มวันนี้น้องมิ้มปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ย
เด็กค่ะ
เป็นอะไรนะ
เด็กค่ะ
เป็นเด็กเด็กเด็กของน้องมิ้มมีลักษณะยังไงเอ่ยลูก
ใส่เสื้อสีดำมีผมสีเขียวค่ะ
โอเคค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมลูก
ตา
แล้วก็มีตาค่ะ
ทำไมหนูถึงปั้นรูปเด็กนะ
โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะน้องมิ้มขอบคุณค่ะสวยมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ไหนโอเค
น้องเขื่อนค่ะน้องเขื่อนน้องเขื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคค่ะ น้องเขื่อนสวัสดีครับน้องเขื่อนแนะนำผลงานของตัวเองเลยครับวันนี้ปั้นเป็นรูปอะไรครับ
ต้องเป็นคนตาย ตอนเราเป็นเด็ก
ค่ะ โอ้โหสวยมากเลยครับน้องเขื่อน อันนี้คืออะไรเอ่ยลูก
ด้วย
โอ้
อะไรไว้กิน เสร็จแล้วค่ะ
ครับน้องเขื่อน เก่งมากเลยครับยอดเยี่ยมมากเลยครับสุดยอดมากเลยครับขอบคุณครับน้องเขื่อน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ใครเอ่ย น้องเกื้อค่ะโอเคค่ะน้องเกื้อโชว์ผลงานก่อนค่ะลูก เอามาหน้ากล้องใกล้ๆก่อนลูก ตรงหน้าตัวเองก่อนน้องเกื้อครูแอนมองไม่เห็นลูก โอเค น้องเกื้อบอกหน่อยลูกว่าน้องเกื้อปั้นเป็นรูปอะไรครับวันนี้
อันนี้ก็เป็น ที่ เป็นในนี้โดนัท
ค่ะ
ที่เป็นโดนัทตอนนี้ก็คือจาน ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากเลยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะน้องเกื้อขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ถึง
หนูค่ะ
ปิดไมค์เลย
โอเคค่ะ น้องเอลิน เอลินอยู่ตรงไหนเอ่ย เหมือนคอมครูแอนจะไม่ขึ้นรูปนะคะ เด็กๆ เหมือนอินเทอร์เน็ตช้านิดนึง รอสักครู่นะคะ เอลินสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอลินโชว์ผลงานก่อนลูก
เลย
โอเคค่ะ เอลินบอกเพื่อนๆหน่อยลูกว่าน้องปั้นรูปอะไรคะวันนี้
หนูปั้นมิกกี้เมาส์หนูจะจับของขวัญได้ตุ๊กตามิกกี้เมาส์ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เอลิน สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มิกกี้เมาส์ของน้อง น่ารักมากเลยค่ะ เป๋าตัง สวัสดีค่ะ น้องเป๋าตัง
ค่ะ
โอเคค่ะ น้องเป๋าตังโชว์ผลงานก่อนลูก
เก่งมากเลยอ่ะไอริน เห็นไหมวันนี้
โอเค น้องเป๋าตัง น้องเป๋าตัง แนะนำผลงานของตัวเองเลยลูก วันนี้ปั้นรูปอะไรคะ
ลูกบอลค่ะ
โอเค ลูกบอล ลูกบอลมีสีอะไรบ้างลูก
สี พีพี
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราบายสีนี้เสร็จจะได้เสร็จ
สีชมพู
ระบายนี้ก่อนเก่งมากเลย
กระเป๋าตังค์กิน
อันนี้หนูจะได้ทำ
โอเคค่ะ สวยมากเลยค่ะ น้องเป๋าตัง ลูกบอลเยอะแยะมากเลย แล้วก็มีหลากหลายสีด้วย ขอบคุณค่ะ น้องเป๋าตัง
ขอบคุณ
ผมสีชมพูเหรอ ฮะ
โอเคค่ะ ยังไม่ได้โชว์ผลงานเอ่ย เปิดไมค์เลยค่ะ น้องออโต้ สวัสดีครับ ออโต้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าว
สวัสดีครับ ออโต้โชว์ผลงานเลยครับ
ให้ครูดูทำอะไรลูก ทำอะไรครับ
มาเช้า
โอเค
<laughs>
ได้อะไรนะ
พูดชัด
มาเช้า
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ของออโต้มีสีอะไรบ้างลูก
สีอะไร สีอะไรครับ
สีลุง
เออ
สีม่วง
เออ
สีแดงสีเขียว
เออ ดังๆเนี่ยครับ
ๆดังๆสีอะไร สีรุ้ง
สีแดงสีเขียว
สีรุ้ง
ฮะ
สีรุ้งใช่ไหม
มันดวงวางวินคุณครูครับ
อืมเออ ครับ
โอเค เก่งมากเลยครับ ออโต้สวยมากเลยครับ
ครับสวัสดี
ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณ
ครับ
หลายสีมาก
ครับออโต้
อ่า
นะ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ
สวยมากเลยครับ
คุณครูครับเสร็จแล้วค่ะเป็นเครื่องบินครับ อาจจะโชว์ผลงานนะคะ
เลออน สวัสดีครับ เลออน
ครับ
ครับ เลออน เลออนโชว์ผลงานก่อนครับ โอเคเลออนบอกเพื่อนๆหน่อยลูกว่าเลออนปั้นรูปอะไรครับ
อารมณ์อะไรคะ
เป็นลูกเครื่องบินครับ
ให้ดูครับชัด
ครับเครื่องบินของเลออนมีลักษณะยังไงลูก
ลักษณะแปด ตรงนี้เป็นปีกข้างบนครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นปีกตรงนี้เป็นที่เครื่องบินขึ้นไปครับตรงนี้เป็นหน้าต่างครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเลออน
ครับ
ครับเก่งมากเลยครับ อะไรนี่ครับสีชมพู
ๆเป็นอะไรคะสีชมพู
เป็นคนครับ
โอ้โหคนขี่เครื่องบินใช่ไหมลูก สุดยอดมากเลยครับยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณครับเลออน
ขอบคุณครับ
เหลือใครเอ่ย
มาค่ะ
โอเคมัสยาสวัสดีค่ะ โอเคมัสยาโชว์ผลงานก่อนลูก
ความที่ยาสวัสดิ์เออ
โอ คือน้องปั้นอะไรคะวันนี้
หนูปั้นดอก ทานตะวันเรียค่าของกองฟันค่ะ
โอ้ปั้นสองอย่างใช่ไหมคะเอาขอดูใกล้ๆหน่อยลูกมองไม่เห็นเลยดอกทานตะวันน้อง โอเคสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะยอดเยี่ยมมากเลย
คุณครูค่ะ
ยานินสวัสดีค่ะยานิน ยานินสวัสดีค่ะยานิน
สวัสดีค่ะ หนูทำสไลเดอร์กับดอกไม้ค่ะ
ตรงไหนคือดอกไม้ลูก
ตรงนี้ค่ะ
ดอกไม้สีอะไรคะ
ดอกไม้สีเหลืองค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยตรงไหนคือสไลเดอร์ลูก
ตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
ยานินอยู่บนนี้
ไหนไหนยานินอยู่ตรงไหนลูก
นี่ค่ะสีเหลือง
โอ้เป็นตัวสีเหลืองใช่ไหมคะ
แล้ว ข้างหลังคือที่ปีนสไลเดอร์ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะยานินเก่งมากเลยขอบคุณค่ะยานิน
สวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เหลือใครอีกที่ยังไม่ได้โชว์ผลงานให้คุณครูแอน เปิดไมค์เลยค่ะ ติวเตอร์เสร็จหรือยังลูก อะไรคะโมตองโมตองอะไรลูก
ตัวตัด
โอเค มูตองเสร็จแล้วมูตองผลงานใกล้ๆลูก เอามาใกล้ๆกล้องหน่อยลูกโอเคครับมูตอง
ต้นไม้ใหญ่
มูตอง บอกเพื่อนๆหน่อยลูกว่าคืออะไรครับ
ต้นไม้ใหญ่มาเริ่มเลยครับ
โอ้ต้นไม้ใหญ่เบอเริ่มไหนไหนครูแอนมองไม่เห็นเลยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยครับ ต้นไม้มูตองสีอะไรครับ
สีแดงครับ
สีแดงมีลักษณะยังไงครับ
มีเกสรด้วยครับ
ครับเกสรอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับมูตองยอดเยี่ยมมากเลยครับขอบคุณครับมูตอง
ขอบคุณ
ครับเก่งมากเลยครับ ติวเตอร์สวัสดีค่ะติวเตอร์ติวเตอร์
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ติวเตอร์ไหนขอดูผลงานก่อนครับโชว์ผลงานหน่อยลูก
ต้องอะไรอ่ะ เนี่ยจะต้องใส่ล้อก่อน ใส่ล้อก่อนใส่ล้อ
โอเคติวเตอร์บอกหน่อยว่าคืออะไรครับวันนี้ปั้นอะไรครับ
รถพ่วง
อะไรนะ รถพ่วงอ่ะรถพ่วงมีลักษณะยังไงครูแอนไม่เคยเห็นเลยลูก บอกครูแอนหน่อย มีล้อใช่ไหมครูแอนแอบเห็นวงกลมใช่ไหมลูก โอ้โหเก่งมากเลยครับติวเตอร์เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูแอนด้วยนะ ครับขอบคุณครับติวเตอร์
พ่วง
อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคอะตอมหญิงอะตอมหญิงมีดินน้ำมันไหมลูก
ไม่มี
โอเค ไม่มีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอาชุดกิจกรรมกับครูแอนนะวันอย่างที่ครูอ้อบอกว่ามี ดินน้ำมันเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย1ชิ้นนะแต่ในถุงของขวัญมีหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
น้องจ๊อบน้องจ๊อบเปิดกล้องหน่อยลูกเปิดกล้องหรือยังเอ่ย โอเค น้องจ๊อบโชว์ผลงานหน่อยลูก
น้อง ก็มา
จ๊อบครับเปิดไมค์ครับ
น้องจับไม่เคยมาเลยน้องจับอ่ะ น้องจับ
โอเค ไม่เป็นไรลูกสงสัยน้องจ๊อบอยู่คนเดียว <laughs> โอเคค่ะเด็กๆตอนนี้เด็กๆโชว์ผลงานพร้อมกับคุณครูแอนหน่อยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปร่วมกันนะคะเด็กๆเด็กๆยกขึ้นมาเลย แล้วก็ไว้ข้างแก้มตัวเองนะคะเดี๋ยวครูแอนจะนับ1 ถึง 3แล้วก็ยิ้มสวยๆนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ ยิ้มหวานๆค่ะอีกหนึ่งรูป1 2 3 โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเด็กๆวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมารอดูว่าพรุ่งนี้จะเรียนอะไรนะคะ ก่อนจะจากกันเดี๋ยวเรามาร้องเพลงลากันนะคะ เด็กๆเด็กๆเปิดไมค์เลยครูแอนอยากได้ยินเสียงเด็กๆแล้วตอนนี้
ต้นไม้
เปิดไมค์ทุกคนเลย
หมดไม่ได้
โอเค เดี๋ยวครูแอนนับ1 ถึง 3นะ แล้วร้องเพลงพร้อมกัน1 2 3วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยจ้าโบกมือ bye bye สวัสดีค่ะเด็ก บ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ แม่ขอบคุณนะคะเด็กๆเรียน
สวัสดีครับ
บอกเลย
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บอกเลยครับบอกเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย กดออกนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับออโต้
ว้าว
อาตอมสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะอาตอม